ใช่แล้วบ่ ได้ยินเสียงลมมาจากสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบทักทายสำบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคน นี่ว่าน้อยมาเขามาปากเซ่เนาะพี่น้องโอ้ลมแห้งอีหลี ยานมันถึกไหม เขามาปากเซ่ เขามาเบียกพี่น้องเลย มาธนาคารเนาะ เดี๋ยวถาเบิ่ง มื้อหน้าพุ่นว่าสิบอกว่า มาเบียกหยังแหน่เนาะ มื้อนี้ เขามาเซ่ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องสงสัยอันตามที่เขาจะบอกได้ว่าพายุสิเข้ามามื้อนี้เนาะวันที่เจ็ดป๊อดฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย ลมแห้งเนาะ ตอนนี้ก็อยู่แคมป์คลองปากเซพี่น้อง มา ตากลมเบิ่งบรรยากาศเนาะ มื้อนี้ก็อาจจะสิได้นอนอยู่ห้อง ไอ้เพิงนี่แหละพี่น้องเอ้ย นอนเด่นกับ ทีมงานอยู่ปากเซเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเราจังสิได้เดินทางกลับ เพราะว่าเรายัง คาภารกิจอีกน้อยหนึ่งพี่น้อง แต่ว่า ถ้าเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง มื้อนี้ก็มา อยู่เซจักสิเฮ็ดอิหยังแหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามาปากเซก็ บ่มีหม้องไปแล้วนี่แต่ว่า สิหาแนวกินแลงอยู่พี่น้องว่าสิเฮ็ดหยังกิน มื้อแลงเรา มากับน้องอาร์มพี่น้อง มากับน้องอาร์มสองคนเนาะส่วน สาวตีบกับไอ้ซุกเพิ่นเข้ามาแต่ แต่ว่านนี้คือกันเนาะ เออ สาวตีบกับบ่าวซุกเข้ามาบ้านนี้แต่ว่าเฮาอันมามื้อนี้พี่น้อง <laughs> ออกมามื้อเช้านี่เฮ็ดเวียกเพื่อแล้วก็พอดี จนค่ำพี่น้อง ก็เลยว่า สิอยู่ต่ออีกมื้อหนึ่งก่อนเนาะคืนหนึ่งมื้ออื่นเช้าจังสิพากันเดินทางกลับ เทื่อๆก็ตอนสิแลงๆ แต่ว่าสิอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องพายุพายุอิหยังเนาะมันเข้ามาพี่เอาทางนี้ ให้เบิ่งเบิ่ง หมุนพ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยป๊าโธ่จักได้ยินจักบ่เสียงลม ฝนมาเด้อเด้อพี่น้องพวก ป๊าโธ่สงสัยอัน พายุเข้าเลยแหละมื้อนี้ แต่ช่วงเช้านี่ก็ขี่รถตากฝนมาเลยพี่น้องมากับน้องอาร์มใส่เสื้อกันฝนมา เพราะว่าช่วงนี้ก็ครึ้มเบิดมื้อนั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้แหละคือสิหนักบุกตกแดดทางนะ ป้าพี่น้อง สาวตีบกับบ่าวสุกเพิ่นว่าสิพากันเมื่อตอนแรกโอ้ยขี่รถเมื่อเขาย่านพ้นห่ำอยู่พี่น้องเลยนี่แหละเดี๋ยวถ่ายเบิ่งมื้อแลงเดี๋ยวสิไปหาเลาะเนาะหาเลาะซื้อแนวมาเฮ็ดกินกินอยู่ปากเซนะพี่น้องมื้ออื่นเฮาจังสิได้เดินทางกลับเดี๋ยวสิให้เบิ่งน้องอามเนาะโอ้หนาวเลยพี่น้องเอ้ยหนาวเลยบัดนี้สบายดีน้องอามมาเป็นหมู่มาเวียงเนาะเงียบเงียบอยู่เนาะปากเซช่วงนี้เนาะบ่คือช่วงอันบุญช่วงเฮือพี่น้องช่วงออกพรรษานี่คนหลายเขาขายเครื่องขายเครื่องขายของเต็มอยู่ในนี่นะพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะเอาอันกูออกเบิดเลยเนาะโอ้ยฝนลมมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแคมป์ของพักอยู่กับไอซีพี่น้องเอ้ยอยู่เด่นกับไอซีมันก็บ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้ว่าสิเมื่อบ้านก็ฝนมาอีกแล้วพายุมานี่ก็เลยว่าเพิ่นว่าสิบ่ฟ้าวเมื่อว่าสิเมื่อหน้าเมื่อนอนหน้าไอ้ดอนหาปลูกผักปลูกหยัง <laughs> พูดแล้วสู้ๆสู้ๆ <laughs> ไปพี่น้องนี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สาวตีป้าโถมาจากมือเลยนี่ฮะ
มื้อที่สองมื้อนี้
มือที่สองมือนี่เป็น
มาบ้านนี้
อ๋อเพิ่นเข้ามาแต่บ้านนี่พี่น้องเอ้ยเข้ามาปากเซเนาะเข้ามา
มาเช้านี้เด้
หา เอฟ ซี บ่เอ้ยพ่อ
มาหาลุง
ลุงเนาะลุงหยังชื่อเรา
ลุงสุกัน
ลุงสุกันเพิ่นพาเจ้าไปเลี้ยงเขาเนาะ
มาเลี้ยงเขา กินหมอฮอนสินดาติเด้เมื่อคืนนี้ก็ดี
เอาไปกินหมอหอนสินดานพี่น้องเอ้ย
ไปกับปลาซูสกล
เพิ่นเข้ามากับไอ้สุกสองคนเนาะ
แม่น
ตอนนี้เพิ่นก็ถ่าอยู่ห้องอยู่พี่น้องห้องไอซี
ตาปลาซุ
ถ่า
ไปกดขี่กระซิว
ไอ้สุกไปกดชิวอยู่เนาะ
บ่ได้เมื่อพี่น้องฝนตกเดี๋ยวนี้
คือสิบ่ได้เมื่อเลยเนาะมื้อนี้นอนอีก
จักถ้าถามมันพุ่นแหละมันพาเมื่อกับเมื่อ
ป้า
แข่งคนเมื่อ
เอ้ยเอ้ยหัวลงในตี้กระบ่าว
อืม
เอ้าสบายดีเนี่ย
สบายดีเพื่อนพี่น้องเด้อลูกหลานมาเยี่ยมยาม
เออเมื่อไรสิเมื่อคอนโดหันคิดฮอดได้
ถ่ายแล้วมันฝนตกอยู่เมื่อกับพอดีไปนอนหนาวในเที่ยงอยู่แล้วนี่
เออ
เบิ่งกันติเนาะอ่าถ่ายมือได้บักอามตัดผมมันจะจอบกัน
จังหน่อย <laughs>
ผมงามเลย
มันก็ยังรอเลยนะเนาะอามเนี่ยเออเห็นพี่น้องอยู่ห้องไงคำซีมื้อนี้ก็ดิจังหน่อยสิออกไปกินสินดาดกับไอ้เผิงเนาะอันนั้นก็พอวันสบายดีโอ
สบายดีสบายดีเอฟ
้
ซี สำบายหน่อย
พอวันเพิ่นก็มา
เอามาเลยน้ำลูก
มาแต่อัตตปือมื้อใด
มาโอ้ยข่อยแปะบ่บ่ได้แปะตะปือ
บ่ได้ไปจ้ะ
เออ มาวันจันทร์มื้อนี้จังสิได้เออจันทร์อังคาร
จะไปไสเมื่อ
เมื่อเซโน
ขึ้นเมื่อเซโนอีกแล้วมาจากมื้อเลยเนาะ
มาเลยสี่มื้อเลยสามสี่มื้อห้ามื้อเลย
สามสิบมื้อ
มาเล่นกับลูกชายคำศรีเนี่ย
เออ ไปพี่น้อง
มาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่น
เพิ่นเป็นจังได
หากินแกงหน่อไม้กำลังออม ยังต้มหน่อไม้อยู่ถ้ามันจืด
กินซะเจ้าข้อยสิไปกินขิดดาดข้อยบ่อยากแกงหน่อไม้
เออไป
บ่ไปกินนำกันบ่
ก็เบื่อแล้วก็ชินดอกชินดาดสไลด์กินแต่สเต็ก
เบื่อ
ไปก็ทีมเดียวกันมั้งน่ะ
กินแต่อัน
เออ
นี่แต่หน้าห้อง
มาพี่น้องตอนนี้ตกแลงมาเนาะพวกเราก็พากันมากินข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็นอนอยู่ปากเซเนาะ ทีมงานไอ้สุกกับสาวตีบก็ยังบ่ทันกลับ ก็นอน ปากเซนำกันมื้อนี้ ก็ได้ว่า ชวนกันมา กิน จุ่มเพียพี่น้องเอ้ยที่แรกว่าสิพากันไปกินหมูกระทะ แต่ว่าเรากินเลยอยู่เนาะหมูกระทะเบิ่งบ้านมื้อซื่นนี่ก็กินแหละ ก็เลยอยากเปลี่ยนจากหมูกระทะมาเป็น จุ่มเพียพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราก็พากันมา หาคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ก็ต้องได้มาพากเอาเพราะว่า อยู่ในห้างเพิ่นเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ ถ่ายคลิปบ่ได้ต้องเอามาฝากเอาพี่น้องเอ้ย ได้ดะ ก็มากินกันหาคนเนาะกับอ้ายอากอย ส่วน สาวอลิตากับสาวน้อยเพิ่นไป กินหมูกระทะพี่น้องไปกินบุฟเฟ่ต์ แล้วก็เรือกันซ้ำนี้เนาะ ไอซีก็ถ่าอยู่ห้องบ่ได้มานำเด้อพี่น้อง ซึ่งช่วงแลงมาก็ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกแต่ว่าตกบ่แห้งปานใดเนาะ ตกยิบๆๆท้องฟ้าก็ครึ้มเบิดมื้อเพราะว่า พายุเข้า ที่แรกอันนั้นสาวตีบกับไอ้สุกเพิ่นว่าสิเมือตอนแรกนี่แหละพี่น้องแต่ว่า ค่าฝนตกบาดนี้ก็เลยบ่ได้เมือ ก็เลยอยู่นำกันอยู่นี่แหละพี่น้อง พากันมากิน จิ้มจุ่ม มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับทีมงานเราเนาะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ มื้อนี้ก็ได้อาหารดีคือเก่า <laughs> ช่วงสองสามมื้อนี่กินแต่อั่นอาหารดีพี่น้อง เบิ่ง สองมื้อก่อนก็กินหมูกระทะ มื้อนี้ก็พากันมากินจิ้มจุ่ม แซ่บๆนำกัน มื้อนี้ว่าไงครับมาปากเซมาเวียกพี่น้องเอ้ย มาเวียกเข้าธนาคารมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเซอร์ไพรส์เด้อมื้ออื่นเดี๋ยวสิมีคลิปเซอร์ไพรส์ให้เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ เข้ามา ปากเซมาธนาคาร มื้ออื่นนี่มีข่าวดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าติดตามชมคลิปต่อไปพุ่นแหละพี่น้องเดี๋ยวบ่าวหน่อยสิอัพลงให้เบิ่งช่วงนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อเบิ่งโฆษณาให้แหน่พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเนาะช่วงนี้ก็วิวบ่ค่อยดีปานใดบ่ค่อยมีคอนเทนต์ถ่ายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกไปไสอยู่บ้านก็ถ่ายจั่งซั้นแหละจักสิหาคอนเทนต์หยังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ่ายถ่ายแต่คลิปกินเนาะช่วงนี้ เปิดเลยบ่เปิดก่อนเด้อ
ได้แล้ว อืม
เปิดก่อนได้เปรียบ
<laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดตัวได้
อายคนอะไร
อืม
สวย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 
เอาซุปมันสั่งมาใหม่กินเบิดก่อนมันฮะ
ไปใส่กินเนื้อหอมเพียซาค่ะแต่ข้าวเช้าพี่น้อง
ออกรถนะเพจ
จังไร
พี่น้องมาสี่หาคนเท่านั้น
แซ่บๆกันเด้อพี่น้อง
คือแสบเนาะ
กินข้าวนอกบ้าน
เขาเอิ้นที่ไทยเขาเอิ้นหยังหมอจุ่มหมอฮ้อนคือกันเนาะ
จุ่ม
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
อืม
จุ่มเนื้อ
รู้แสบเนาะ
จ้ากินแต่หมูกระทะหลายบ่อยาก
แต่ว่า
มากินแซ่บแซ่บแซ่บจิ้มจุ่มจักบาท
ตั้งหันเลย
กินในบ้านพี่น้อง
อืมไม่เหรอไม่เหรอ
โอ้ มือก็มีเนาะ
อืม
เป็นเผ็ดนี่ว่าเบิ่งผู้สาวเสิร์ฟมีแต่ของกินหายพี่น้อง
เออ
ยับยับยับเนี่ย
เอาพี่เอาเราว่าบัดนี้เนาะ
กินเด้อพี่น้องเสียเรา
เอาซุปใส่จะได้มันสิบ่ได้ใส่ใจ
เขาสั่งหมอฮอนเรียกมาตามหมอฮอนเสียพี่น้อง
ยังมีอีกชุดหนึ่งถ่ายคลิปชุดหลังเลยผู้ถ่ายคลิป
ขายกินร้านหมอดินเนาะตะหักเนาะน้อยๆเนาะกินแบบว่าอยากเป็นกินเลยนะ
มันกินไม่แซ่บเนาะ
เอา
ขอบใจเด้อ
ตอนนั้นที่จากหน่อยหันพากันไปกินสินดาพี่น้อง
สิแตก ไปกินนั่นยังก็เขาบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ต์
เฟ่นี่เนาะคนละแสน
ซุปเขาบ่ได้ส่วน บ่เขาบ่ส่วนเจ้า
แสนหกสิบ
โอ้บ่สำคัญแล้วเจ้า
ประมาณสามร้อยนี่แหละมัน
ให้เขาลบ
แล้วส่วนได้เลย
ประมาณ
สามร้อยเนาะ
สามร้อยบาท
แสนหกสิบกว่าประมาณสามร้อยมี
แต่ว่าบ่ได้ส่วน
เดี๋ยวส่วนกันเข้าไป
ทะเลมีทุกอย่างพี่น้อง
ที่รักเก่าพี่น้องตอนนี้ก็บ่าวน้อยมาตัดคลิปเนาะข้างนอกถ้าทีมงานสาวตีบเนาะกำลังกินจิ้มจุ่มพอดีมาอัพคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเด้อพี่น้องถ้าดุนนำกันว่าสิมีเซอร์ไพรส์หยังเนาะพี่น้องเอ้ยที่บ่าวหน๋อยมาปากเซมื้อนี้ถ้าเบิ่งคลิปมื้ออื่นเดี๋ยวสิมีแนวมาเซอร์ไพรส์พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนให้เบิ่งเนาะช่วงนี้บ่าวหน๋อยก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องบ่ค่อยมีคอนเทนต์ดีๆถ่ายยอดวิวก็บ่ค่อยหลายเนาะช่วงนี้ถ่ายแต่กินข้าวกินน้ำแต่ละมื้อแต่สิพยายามลงให้มันได้ทุกมื้อหั้นแหละพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็คือสิลงดึกฝากเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย